อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้หนูมดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นิทานเรื่องที่ห้า พระเจ้าตรีวิกรมเสนเสด็จกลับไปที่ต้นอโศก เห็นซากศพห้อยอยู่บนกิ่งไม้ จึงไปลากตัวลงมาพาดบ่า และรีบเสด็จกลับทางเดิมเพื่อรีบไปสู่จุดหมาย แต่ขณะที่ทรงดำเนินอยู่นั้น เวตาลก็กล่าวขึ้นว่า
โอ้ราชา ท่านช่างอดทนเสียนี่ก็ไร ข้าเห็นพระองค์ครั้งแรกก็รู้สึกถูกชะตาซะแล้ว ข้าจะเล่านิทานดีๆอีกสักเรื่องให้ท่านฟังก็แล้วกัน กาลครั้งหนึ่ง ณ เมืองอุชยินี มีพราหมณ์นามว่าหริสวามิน เขามีภรรยาที่มีตระกูลเสมอกัน และมีบุตรสาวและบุตรชายด้วยกันสองคน คือเทวสวามิน และโสมประภา โดยนางโสมประภาผู้นี้เป็นสตรีที่มีรูปโฉมงดงามยิ่งนัก เมื่อถึงคราวมีคู่ครอง นางก็ได้กำหนดลักษณะคู่ครองเอาไว้ว่า ต้องเป็นบุรุษที่มีความรู้ ความสามารถ และมีความกล้าหาญเป็นเลิศ จนทำให้พราหมณ์หริสวามิน ผู้เป็นพ่อกลุ้มใจยิ่งนัก เกรงว่าจะไม่สามารถหาหนุ่มผู้มีความสามารถตามที่นางต้องการได้ ไม่นานก็มีพราหมณ์ผู้หนึ่ง นามว่ามายากร ทราบข่าวการหาคู่ครองของนางโสมประภา จึงได้มาแสดงตนเพื่ออวดวิชามายาศาสตร์ ให้แก่พราหมณ์หริสวามินชม เขาได้เชิญพราหมณ์หริสวามินนั่งบนรถแก้ว แล้วพาเหาะขึ้นสู่สวรรค์ และเที่ยวชมโลกจนเป็นที่ประทับใจ แก่พราหมณ์หริสวามินยิ่งนัก จึงได้ตกลงยกลูกสาวให้ในอีกเจ็ดวันข้างหน้า แต่ทว่าในเวลาไล่เลี่ยกันนั้น ก็ได้มีพราหมณ์คนที่สองนามว่า วีรบุรุษ มาแสดงตนต่อเทวสวามิน ผู้เป็นพี่ชาย พราหมณ์คนที่สองได้อวดวิชาฟันดาบและยิงธนู จนเทวสวามินพอใจและสัญญาว่าจะยกน้องสาวให้ในเวลาเจ็ดวันข้างหน้าเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันนั่นเอง ก็ได้มีชายคนที่สามนามว่าชยานิน เป็นผู้มีความรู้เป็นเลิศ ได้มาแสดงต่อหน้าของนางพรามณีผู้เป็นมารดา และนางก็ได้ตอบรับคำโดยมาสู่ขอในอีกเจ็ดวันข้างหน้าเหมือนกัน เช่นเดียวกับสองคนแรก โดยที่ทุกคนต่างไม่รู้กันเลยว่า แต่ละคนก็ได้นัดหมายคู่ครองให้แก่นางโสมประภาเอาไว้แล้ว เมื่อครบกำหนดเจ็ดวัน ทั้งสามต่างก็มาสู่ขอนางโสมประภา สร้างความแปลกใจให้กับทุกคน ทั้งผู้มาสู่ขอและครอบครัวฝ่ายหญิง แต่แล้วก็มีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อนางโสมประภาได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ชยานินจึงได้ตรวจสอบดูก็พบว่านางโสมประภา ถูกยักษ์นามว่าทูมรสิขะลักพาตัวไปยังเชิงเขาวินไทย พราหมณ์มายากรจึงรับอาสาออกติดตามนางโสมประภากลับมา โดยเขาได้เรียกรถแก้วลอยเข้ามาหา จากนั้นชายทั้งสามและพราหมณ์หริสวามิก็ได้นั่งรถแก้วออกไปตามหานางโสมประภาพร้อมกัน ในที่สุดทั้งหมดก็ได้เดินทางมาถึงเชิงเขาวินไทย ขณะที่ทุกคนกำลังมองหานางโสมประภาอยู่ ยักษ์ตนนั้นก็ได้ออกมาจากถ้ำ พราหมณ์วีรบุรุษจึงได้ใช้ดาบต่อสู้กับยักษ์ จนในที่สุดยักษ์ตนนั้นก็ถูกฟันคอขาดจนเสียชีวิต ทั้งหมดจึงพานางโสมประภากลับมาโดยปลอดภัย ทั้งสามต่างตกลงกันไม่ได้ว่า ใครจะเป็นเจ้าของนาง องค์ราชา แล้วท่านล่ะ ท่านคิดว่าใครสมควรจะได้เป็นสามีของนาง
นี่ถ้าเราตอบคำถามของมัน เราก็ต้องกลับไปยังต้นอโศกอีกนะสิ แต่ว่าถ้าเราไม่ตอบ ร่างเราต้องแตกออกเป็นเสี่ยงเสี่ยงแน่ พราหมณ์วีรบุรุษผู้ที่ต่อสู้ศัตรูเพื่อช่วยเหลือนางด้วยความกล้าหาญและเข้มแข็งเหมาะสมที่สุด เพราะเขาเสี่ยงชีวิตเพื่อนางโดยแท้ ส่วนชายอีกสองคนก็แค่ทำหน้าที่ตามพระพรหมลิขิตเอาไว้เท่านั้น เมื่อพระเจ้าตรีวิกรมเสนกล่าวจบ เวตาลก็ลอยวับหายไปยังต้นอโศก พระเจ้าตรีวิกรมเสนจึงต้องเสด็จกลับไปจับตัวมันมาอีก พรหมลิขิตคือสิ่งที่ฟ้ากำหนดให้ ในขณะที่ความกล้าหาญและความเสียสละเป็นสิ่งที่เราเลือกได้
นิทานเวตาลยังไม่จบนะครับ โปรดติดตามต่อในตอนหน้า สวัสดีครับชเวบ